สวัสดีครับผมภูตะวันขายที่ดินสระบุรีนครนายกนะครับ อันนี้จะเป็นอีกหนึ่งแปลงที่ผมมานำเสนอนะครับแปลงนี้ เป็นล็อกสุดท้ายที่เรา แบ่งขายนะครับเป็นที่ดินติดลำธาร เนื้อที่หกไร่ครับ อ่าหกไร่ยี่สิบตารางวานะครับอ่าเราขายอยู่ที่ไร่ละหนึ่งล้านแปดแสนบาทนะครับอยู่ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีครับ พื้นที่ตรงนี้ใกล้แหล่งท่องเที่ยวนะครับหลายแห่งแล้วก็ติดกับ ลานกางเต็นท์รีสอร์ทนะครับ ในละแวกนี้ก็จะอยู่ในโซน ที่ท่องเที่ยวเลยนะครับ ใกล้กับน้ำตกโลอีดกนะครับน้ำตกบึงไม้น้ำตกถ้ำเต่าน้ำตกเจ็ดคดนะครับน้ำตกช่องยางแดง แปลงนี้เหมาะมากครับสำหรับทำลานกางเต็นท์รีสอร์ทโฮมสเตย์นะครับแล้วก็ ทำบ้านพักที่อยู่อาศัยนะครับ วิวก็จะเป็นวิวเขาล้อมรอบเลยนะครับอันนี้จะเป็นวิวเขาใหญ่นะครับ พื้นที่ของเราแทบจะไม่ต้องถมนะครับพื้นที่สวยต้นไม้เยอะนะครับ มีต้นไม้ใหญ่หลายต้นแล้วก็ด้านหลังเราจะเป็นลำธารนะครับมีต้นไม้ อยู่ริมลำธารเลย ลำธารเราก็จะเป็นน้ำใสๆขนาด ช่วงนี้นะครับเป็นหน้าแล้งนะครับเราก็ยังมีน้ำอยู่ถ้าเกิดเป็นช่วงหน้าฝนนะครับตรงนี้ลำธารเราจะเต็มลำธารเลย น้ำจะสวยมากครับเส้นนี้จะถือว่าเป็นต้นน้ำเลยก็ว่าได้นะครับ เป็นต้นน้ำเลยน้ำใสมากครับอันนี้เป็นหินจากธรรมชาติ มีต้นไม้ริมน้ำร่มเงานะครับร่มรื่นมาก ท่านใดนะครับมองหาอยู่นะครับสนใจติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ครับ หก สอง แปด เจ็ด เจ็ด เก้า สามครับหรือทัก ไอ ดี ไลน์มาได้เบอร์นี้เลยนะครับ พบกันใหม่แปลงหน้าครับสวัสดีครับ